โอเคใช่ฉันก็ก็ยืนฟังมันอยู่
แล้วนายไม่กลัวเหรอ ที่พ่อฉันเป็นฆาตกรต่อเนื่อง
มันก็ กลัวนะ อึ้งพอสมควรนะใช่
โอเคงั้นก็ไปซะฉันเข้าใจดี ฉันจะอยู่จัดการเรื่องนี้
ฉันจะไม่ทิ้งเธอไว้แซม
เคยใช่ไหมเวลาดูหนังสยองแล้วอยากตะโกนบอกตัวละครให้ใช้สมองแล้วรีบหนีไปซะ นี่คือตอนนั้นริชชี่ นายต้องรีบหนีไปซะ
แต่ฉันจะอยู่ ฉันรักเธอ
นายนี่ซื่อบื้อสุดๆ
ฉันนี่ซื่อบื้อจัง งั้น น้องเธอไม่ยอมพูดด้วย พวกตำรวจก็ไม่ช่วย จะยังไงต่อล่ะ
เราต้องคุยกับผู้เชี่ยวชาญ
ประมาณ ห้าสิบ องศา และสุดท้ายน่าจะได้กลับมาที่ หกสิบ องศาอีกครั้งสัปดาห์หน้า เพียงคืนเดียวหลังจากวัยรุ่นในพื้นที่ถูกทำร้ายในบ้านของโดยคนร้ายสวมชุดหน้า ในอำเภอจูดี้ฮิกส์ได้ยืนยันการโจมตีอีกสองครั้งในช่วงดึกที่ทำให้วูดส์โบโรต้องตระหนกเหยื่อรายแรกวินเซนต์ชไนเดอร์เสียชีวิตหลังร้านทูคอร์เนอร์ของเกตและเหยื่อรายที่สองซึ่งยังไม่ระบุชื่อถูกทำร้ายภายในโรงพยาบาลวูดส์โบโรแต่รอดมาได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บและนี่ทำให้วูดส์โบโรต้องระวังตัวมากในวันนี้จากอาชญา
สดจากห้องส่ง หนึ่ง เอ ณ ล็อกกี้เฟลเลอร์พลาซ่า
อรุณสวัสดิ์ค่ะฉันเกลเวเทอร์ส ก่อนที่เราจะเริ่มข่าว ฉันอยากจะเล่าระหว่างทางที่มาสตูดิโอเมื่อเช้านี้ ฉันแวะซื้อเบคอนไข่และชีสที่ร้านโบเดก้าซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ชาวนิวยอร์กทำ
ไปให้พ้น
และข้างหลังฉันก็ได้ยินคนกำลังคุยกัน
ขอโทษที่รบกวนค่ะคุณไรลี่ เราแค่มีอะไรอยากจะถามคุณหน่อย
ฉันไม่ให้สัมภาษณ์อะไรทั้งนั้น
คือเราไม่ได้จะมาสัมภาษณ์ค่ะ
งั้นขอเหตุผลสักข้อทำไมฉันต้องคุยกับเธอ
ฉันเป็นลูกสาวบิลลี่ลูมิส
ว่า
เป็นเหตุผลที่ห่วยมากเพื่อให้ฉันคุยด้วยนะ
ชื่อฉันคือซาแมนธาคาร์เพนเตอร์ เมื่อคืนฉันถูกทำร้ายที่โรงพยาบาล คืนก่อนหน้านั้นน้องสาวฉันถูกแทงเจ็ดครั้ง คุณคงเข้าใจว่ามันเป็นยังไง ฉันแค่พยายามจะปกป้องครอบครัว
แต่เขาดันไปยัก
แค่ห้านาที ฉันขอคุณแค่นั้น
น่ารักแล้วก็ทานข้าวไปเด็ก
ฉันให้แค่สองนาที เดี๋ยวฉันอดดูรายการโปรดพอดี
หน้าม้าอีก คงต้องคุยกันยาวแน่
เกเวเทอร์ส คือว่าพวกคุณไม่ได้
ใช่ หมอนี่ใคร
อ๋อนี่คือริชชี่แฟนฉันเอง
รู้จักเขานานหรือยัง
เออหกเดือนมั้ง
ตอนเจอกันเขารู้ไหมว่าพ่อเธอเป็นใคร มีความสนใจเรื่องของบูสโบโรหรือไอ้หน้าผีนั่นไหม
นี่คุณพูดเรื่องอะไรกันนะ
ฆาตกรมันหมกมุ่นเรื่องหนังสแตปใช่ไหม งั้น มันมีกฎอยู่ที่จะรอดในหนังเรื่องสแตป เชื่อเธอว่าฉันรู้ กฎข้อที่หนึ่ง อย่าได้ไว้ใจคนรักของตัว พวกนั้นดูน่ารักดูแลและคอยช่วยและพอถึงองค์สามก็จะพยายามตัดหัวเธอขาด
ผมอยู่กับแซมที่โมเดสโตตอนทาร่าถูกทำร้ายนะ
ขอเดานะคือว่านายดันอยู่ที่อีกห้องหนึ่งบังเอิญหาตัวไม่เจอตอนที่เธอถูกทำร้ายที่โรงพยาบาล
โอเคนี่ผมต้องทนแซมเอเลียตปลอมกล่าวหาอะไรด้วยเหรอ
กฎข้อที่สอง แรงจูงใจของฆาตกร มันเชื่อมโยงกับเรื่องในอดีตเสมอ
ฉันเกี่ยวข้องกับบิลลี่
ใช่แต่ว่า ไงไปฆ่าวินส์ที่ไม่เกี่ยวด้วย
เรื่องนั้นเธอต้องหาคำตอบเอง กฎข้อที่สามและข้อนี้สำคัญที่สุด เหยื่อคนแรกจะต้องมีกลุ่มเพื่อนที่ฆาตกรรู้จักด้วย แล้วน้องเธอมีกลุ่มเพื่อนซีกันไหม
ค่ะ เธอมีนะ
งั้นก็หาฆาตกรจากตรงนั้น ถ้าเธอรู้ว่าพวกนั้นทำทำไมเธอจะรู้ว่าใครคือรายต่อไป
งั้นช่วยเราที ช่วยเราหาว่าใครที่อยู่เบื้องหลัง
อำกันเล่นหรือยังไงฉันโดนแทงมาเก้าหนนะฉันบาดเจ็บที่เส้นประสาทถาวรแถมยังเดินขาเป๋ด้วยคิดว่าฉันอยากโดนอีกหรือยังไง
คุณเพิ่งบอกว่ามันเกี่ยวกับอดีตเสมอใช่ไหม งั้น ถ้าฉันอยู่ในอันตราย แปลว่าคุณก็อยู่ในอันตราย เธอนา มาจัดการมันด้วยกัน
หมดเวลาแล้ว
บ้าเฮ้ย ในหนังเขาดูตลกกว่านี้นะ โอเคเหรอเอาไงต่อ
นัดพวกเพื่อนๆ